สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พบกับผมช่องบ่าวบลู channel ครับผมมื้อนี้ ของมาส่งครับพี่น้องบ่ฮู้ว่าเป็นอิหยังนะครับ พ่อเพิ่นส่งมาให้นะครับส่งมาให้ลูกชายเพิ่นนะครับ พี่น้องครับ เคอรี่มาส่งนะครับมื้อเช้าบ่ทันได้เปิดเบิ่งอยู่ คือได้กลิ่นหอมๆนะครับ เพิ่นส่งมาจากจังหวัดจันทบุรีนะครับบ่ฮู้ว่าเป็นอิหยังนะครับ พี่น้องครับเฮามาลุ้นกันเลยนะครับ พอดีเคอรี่เพิ่นมาส่งมื้อเช้าผมก็เลยออกไปเอานะครับ นอนอยู่ พอดีเข้าเวรนะครับ พี่น้องบ่ได้มีโอกาสได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับมื้อนี้ก็เลย มีโอกาสนะครับได้เฮ็ดคลิปนะครับ พี่น้องครับ เอาเฮามาลุ้นกันเลยนะครับ ว่าเพิ่นส่งหยังมาให้นะครับ พี่น้องไป เรามาดูเลยนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับได้แล้วพี่น้องครับ อี ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ เพิ่นส่งมาให้ลูกชายเพิ่นเนาะครับเนาะพี่น้อง นี่ครับ จันนิมิต นี่นะครับ จังหวัดจันทบุรีนะครับ จันนิมิตนะครับส่ง ผลไม้ ส่งด่วนโอ้ยผลไม้พี่น้องครับ บ่ฮู้ว่าสิเป็นอิหยังนะครับ พี่น้อง คือเนื้อคือนักหนักครับพี่น้องครับ เอามาเบิ่งกันเลยนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยนะครับ ผมยังไม่ทันได้เปิดนะครับ พี่น้อง ยังไม่ทันได้เปิดนะครับว่าข้างในนี่คืออหยังนะครับ ลุ้นกันพี่น้องครับลุ้นครับ หนักหนักนะครับ กินเหมือนทุเรียนเลยท่านผู้ชมครับ กินมันออกนะครับ พี่น้องเหมือนทุเรียนนะครับ พี่น้องแต่สิแม่นทุเรียนบ่เท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราแกะเบิ่งเลยพี่น้อง ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพ่อนะครับ ที่ส่งของมาให้กินด้วยนะครับมาให้ลูกชายนะครับ ลูกชายนะครับ ส่งมาให้ลูกชายลูกชายอยาก เราก็ส่งมาให้พี่น้อง บ่ทันได้โอนเงินให้เพิ่นอยู่นะครับค่าส่งนะครับ บ่ทันมีเงินอยู่พี่น้องเอ้ยเงินบ่ทันออกอยู่ เดี๋ยวสิส่งไปให้เพิ่นทีหลังเด้อครับเพิ่นเบิ่งคลิปอยู่ก็บอกเพิ่นว่าสิส่งไปให้เพิ่นนะครับทีหลังเด้อพ่อเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อของมัน น่าจะเป็นทุเรียนนะครับ ท่านผู้ชม มันหอมนะครับ มันหอมเหมือนทุเรียนเลย อุ้ยทุเรียนจริงๆด้วยท่านผู้ชม โอ้โห อุ้ยขึ้นหน่วยหน่อยแท้ พี่น้องป้องป่ายสุภูสุคนครับ นี่มังคุดก็มีครับ มังคุดท่านผู้ชม อันนี้ก็ทุเรียนนะครับ เมืองพี่น้อง อู้ย อื้อหือหอมครับ ดูดูดูท่านผู้ชม น่าจะเป็นชะนีหรือเปล่านะครับลูกเล็ก ถ้าหมอนทองมันจะลูกใหญ่นะครับท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับพี่น้องครับเพิ่นบอกถิ่นลูกไส้เพิ่นหรอกครับลูกไส้เพิ่นอยากก็เลยส่งมาให้นะครับ มังคุดก็มีนะครับท่านผู้ชมดูครับ มาจากจังหวัดจันทบุรีเลยนะครับเนี่ยโอ้โหดูดิท่านผู้ชมเบิ่งครับพี่น้องครับ โอ้เพิ่นมาถิ่นลูกไส้เพิ่นหรอกครับ เพิ่นส่งให้ลูกไส้เพิ่นกินนะครับพี่น้อง อันนี้สุกแล้ว สุกเบิดแล้วครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่นส่งมาในสองสามมื้อแล้วครับพี่น้อง
อืมอืม
ไม่ต้องพูด ไม่ออกกล้องยังมาพูดอีก นี่นะครับพี่น้อง ตั้งทีแล้วครับชีวิตครับผม ครับพี่น้องครับ
ฟังแล้ว
เดี๋ยวเรามาเปิดเบิ่งกันเลยนะครับว่าอุ้ยไม่ต้องแกะพี่น้อง อุ้ย มันแกะแล้วพี่น้อง เบิ่งครับนี่มันมันแกะมาแล้วนะครับพี่น้องเบิ่งครับ
มันไม่ได้แกะมันแตกซุปจนแตก
ไม่ต้องพูด โอ้โหหอมจังเลย เบิ่งนี่แหละพี่น้องนี่นะครับ ดูครับท่านผู้ชมครับโอ้โหน่ากินจังเลยนะครับโอ้โหครับ น่าจะเป็นชะนีนะครับไม่ใช่หมอนทองนะครับเพราะว่าหมอนทองมันจะลูกใหญ่นะครับเดี๋ยวเรามาชิมอันนี้กันเลยท่านผู้ชม ใครที่ดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับ อยากออกกล้องหรอ ไม่ต้องออกหรอก โอ้เป็นจังหวะเลย อือหืออือ อืม เสียบครับพี่น้อง นี่ครับ สี่ลูกนะครับ ผลฝากมาให้ครับพี่น้อง สี่ลูกครับทุเรียน จากจังหวัดจันทบุรีนะครับ ครับพี่น้องครับ นี่แหละครับเพิ่นมาถิ่มลูกไส้เพิ่นเนาะครับ ชีวิตนะครับสู้ต่อไปครับพี่น้องครับ นี่มังคุด ใหม่ๆ จากสวนเลยน่าจะจากสวนนะครับเพราะว่าช่วงนี้หน้าผลไม้ออกนะครับจังหวัดจันทบุรีนะครับ พี่น้องครับช่วงนี้ก็ดูแลเจ้าของน้ำเด้อครับพี่น้องพายุเขานะครับ พายุหรือจะเป็นโควิดนำนะครับระบาดนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ พี่น้องเอ้ย นี่แหละครับพี่น้องสู้ต่อไปครับพี่น้อง ช่วงนี้ครับ ไปใส่กันยากเนาะพี่น้องครับ อ่ะพี่น้องครับคลิปนี้ก็สิลาพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเพราะว่าเฮามาเปิดลุ้นกันแล้วนะครับพี่น้องเฮาก็บ่มีหยังหลายนะครับ แต่แค่มาเปิด มาลุ้นนะครับว่ามันฝากหยังมาให้นะครับ ในที่สุดเราก็เจอนะครับเป็นทุเรียนกับมังคุดนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะฝากท่านผู้ชมไว้แค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับไปแล้วครับพี่น้องครับสวัสดีครับ